นขาวฟ้าสวยมาก น่ารัก
ป่ะครับ ออกเดินทางกันต่อ วันนี้ผมจะพาขับรถลัดเลาะริมหาดบ้านกรูด ชมบรรยากาศสองข้างทางกันครับ มาถึงหาดบ้านกรูดทั้งทีสำหรับสายคาเฟ่แล้วไม่ควรพลาดที่นี่ครับ เพื่อให้เข้ากับความเป็นทะเลต้อง cafe de we คาเฟ่ตกแต่งน่ารักในโทนสีฟ้าขาว และมุมถ่ายรูปริมหาดเหลืองสดใส แวะมานั่งจิบเครื่องดื่มของหวานทานอาหารพร้อมไปกับหามุมถ่ายภาพสวยๆริมหาดที่ทางร้านตกแต่งในสไตล์ on the beach มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยครับ
ที่นี่นะครับริมหาดบ้านกรูดจะมีร้านกาแฟด้วยน่ารักมากนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า cafe de we นะครับ
หากจะนึกถึงบรรยากาศที่พักริมทะเลที่สวยงาม และเงียบสงบ มีคาเฟ่สวยๆให้นั่งชิลและยังสามารถขับรถไปถึงที่นี่เลยครับ ริมหาดบ้านกรูด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ผมจะขับรถลัดเลาะริมหาด พาทุกคนไปชมบรรยากาศทะเลและสองข้างทางของที่นี่กันครับ จุดแรกที่ผมอยู่ตรงนี้เป็นริมหาดบ้านกรูด หน้าร้านกาแฟ cafe de we ครับ บรรยากาศเงียบสงบ หาดสะอาด และมีการตกแต่งสถานที่ไว้ให้ถ่ายรูปชิลได้สวยงามมากๆด้วยครับ หาดบ้านกรูดตั้งอยู่ในเขตบ้านกรูด ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ หาดบ้านกรูดเป็นชายหาดที่กว้างและสวยงาม มีแนวหาดยาวประมาณ 12 กิโลเมตร ขนานไปกับถนนเลียบชายหาด ซึ่งบ้านกรูดขึ้นชื่อว่าเป็นหาดที่สวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทย ตั้งแต่เดิม บริเวณบ้านกรูดจะมีต้นมะกรูดขึ้นมากมาย จึงเป็นที่มาของชื่อบ้านกรูด หาดบ้านกรูดจะมีอยู่2หาด แบ่งเป็นหาดบ้านกรูดเหนือและหาดบ้านกรูดใต้ โดยมีเขาธงชัยแบ่งหาดทั้งสองออกจากกัน หาดบ้านกรูดเหนือ จะอยู่ทางทิศเหนือของยอดเขาธงชัย เป็นหาดส่วนตัวไม่มีถนนกั้น เพราะด้านหน้าเป็นถนน ด้านหลังเป็นทะเล ส่วนหาดบ้านกรูดใต้จะเป็นหาดที่เลียบทะเล เพราะมีถนนเล็กๆกั้นอยู่ บริเวณรอบๆจึงมีรีสอร์ทจำนวนมากอยู่ริมถนนไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว การเดินทางมาที่นี่สามารถเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง รถไฟ และรถยนต์ส่วนตัวก็ได้ครับ สะดวกมากๆ หากจะนึกถึงคาเฟ่ริมหาดบ้านกรูด ต้องที่นี่เลยครับ cafe de we และมุมถ่ายรูปสวยๆหน้าหาด ตรงนี้ก็เป็นของทางร้านด้วยครับ สั่งกาแฟแล้วลงมาถ่ายรูปเล่นกันได้เลยครับ สำหรับสายชิลที่ชอบบรรยากาศ ริมทะเลที่แสนจะเงียบสงบ เดินชิลๆ ฟังเสียงลม เสียงนก เสียงคลื่น มันชิลมากๆเลยครับ
ใครผ่านไปมาหาดบ้านกรูดนะครับ ก็จะเจอกับคาเฟ่น่ารักน่ารัก ชื่อว่า cafe de we ด้านหลังนี้นะครับ เมื่อกี้มีโอกาสได้เจอกับเจ้าของร้านด้วย น่ารักเป็นกันเองมากเลยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านมาชิมกาแฟที่ร้านนะครับ โทนขาวฟ้าสวยมาก น่ารัก จริงๆอยากเข้าไป insert ข้างในมากเลย แต่ว่าติดมีลูกค้านั่งอยู่
คาเฟ่ติดหาดบ้านกรูด อยู่บริเวณเดียวกับโรงแรมบ้านกรูดอาคาเดีย สามารถจอดรถที่หน้าร้านหรือในรีสอร์ทได้เลยครับ ร้านมีทั้งฝั่งติดโรงแรมและฝั่งติดชายหาด ฝั่งของโรงแรมมีที่นั่งทั้งห้องแอร์และ outdoor ติดสระน้ำด้วยครับ
นี่ครับกาแฟอเมริกาโน่เย็น เข้มอร่อยมากครับ สดชื่น
วันนี้ผมได้ลองสั่งอเมริกาโน่เย็นมา มีความหอมอร่อย รสชาติเข้มข้นปานกลางครับ และมีความกลมกล่อมในสไตล์กาแฟดำ ไม่มีน้ำตาล อีกทั้งราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไปด้วยครับ กาแฟของที่นี่อร่อยใช้ได้เลยครับ อีกทั้งทางร้านยังมีอาหารและขนมอื่นๆด้วยครับ ลองแวะมาเที่ยวและชิมกันได้นะครับ ป่ะครับ ออกเดินทางกันต่อ วันนี้ผมจะพาขับรถลัดเลาะริมหาดบ้านกรูด ชมบรรยากาศสองข้างทางกันครับ ว่าจะสวยงามและสงบแค่ไหน บางครั้งการออกเดินทางคนเดียวก็ดีครับทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านการเดินทางในแต่ละครั้ง เรียนรู้ธรรมชาติและวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชน มันเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายกับชีวิตเหมือนกันครับ ชีวิตคนเรามีอะไรที่คล้ายๆกันครับ กับการเดินทาง เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่แค่ปลายทาง หรือสถานที่ที่เราไปเยี่ยมเยือนเท่านั้น แต่รวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆ และเรื่องราวของผู้คนที่ผ่านเข้ามาทุกครั้งผมได้เรียนรู้ผู้คนที่ผ่านเข้ามาบนเส้นทางชีวิตของเรามากมาย ไม่เว้นแม้แต่คนที่มีโอกาสได้เจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว เหมือนการเดินทางมาพบกันที่จุดตัดของทางแยก แล้วต่างคนต่างต้องแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง หรือใครบางคนที่เหมือนเดินคู่ขนานกันไป มองเห็นได้แต่ก็ไม่สามารถข้ามฝั่งไปหากันได้และเช่นเดียวกันในทุกๆเส้นทางเราจึงมีทั้งคนที่มาพบและได้ผูกพัน ในขณะเดียวกันบางคนมาพบเพื่อเพียงผ่านไป แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เมื่อสุดปลายทางในทุกเส้นทางมาถึง ทุกๆคนต่างก็ต้องกลับไปยังปลายทางของตัวเองตามลำพังเสมอ ทิ้งเอาไว้ก็แต่เพียงเรื่องราวของการเดินทางที่ผ่านมา ดังนั้นทุกๆเรื่องราวและทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาพบเจอกัน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี สุดท้ายแล้วก็เป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ อยู่ที่เราเลือกครับ จะทุกข์หรือจะสุขก็อยู่ที่มุมมอง และความเข้มแข็งของแต่ละคนครับสองข้างทางริมหาดบ้านกรูดสายนี้ ฝั่งชายหาดก็จะขาวสะอาดตา มีทั้งต้นสนและต้นมะพร้าว เรียงรายกันไปมากมาย ส่วนอีกฝั่งถนนก็จะมีสวนมะพร้าว บ้านเรือนผู้คน และรีสอร์ทต่างๆ มากมายครับ ถนนเส้นเลียบหาดบ้านกรูด นอกจากจะมีทะเลหาดทรายสีขาวละเอียดสะอาดตาแล้ว น้ำทะเลสีครามสดใส ร่มรื่นด้วยทิวมะพร้าวและทิวทัศน์สวยงาม บ้านกรูดยังมีชุมชนประมง กระจายตัวอยู่ตลอดชายหาด วิถีชีวิตตามแบบฉบับ ชาวประมงดั้งเดิม ยังหาชมกันได้ที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาชีพประมงชายฝั่ง การแปรรูปอาหารทะเลแห้ง การจับแมงกระพรุนเพื่อส่งขายต่างประเทศด้วยครับ อีกหนึ่งจุดหน้าหาด จุดนี้ที่ผมแวะจอด มีทรายที่ขาวสะอาดมากๆครับ เส้นทางตรงนี้คือจุดหน้าหาดส่วนตัวของโรงแรม ราชาวดีรีสอร์ทครับ ซึ่งเป็นทางเชื่อมที่จะทะลุไปต่อยังหาดแม่รำพึงและอื่นๆได้ครับ ราชาวดีรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เงียบสงบติดริมทะเลที่สวยงามมากๆครับ เคยมาพักที่นี่อยู่ครั้งสองครั้ง ยามค่ำคืนอากาศเย็นสุดๆครับ ใครผ่านไปมาเส้นทางสายนี้ หรืออยากมาเที่ยวที่นี่ก็ลองมาแวะพักกันดูได้ครับ
พื้นที่ริมหาดตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของโรงแรมราชาวดีรีสอร์ทนะครับ อยู่ที่ชายหาดบ้านกรูดนะครับ ดูแล้วสวยสะอาดตามากๆเลยครับ ยามเย็นเหมาะแก่การพักผ่อนชิลๆมากๆครับ
ได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับ ไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางสายนี้ ถนนเส้นนี้เลียบยาวไปได้จนถึงจังหวัดชุมพรเลยครับ รอติดตามชมกันครับใน EP ต่อไป ว่าผมจะเจอกับอะไร แวะจุดไหนบ้าง ฝากทุกๆคนกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง Boy Next Day เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีพลังในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.